250 บาท ใช่ไหม
ต้มไทยที่แต่ดอน
อันนี้ไม่เท่าไรไอ้สลัก กระเจียวลิง
ไหน
25 บาทค่าช้างเอางาน
อ๋อต้องถอด
โลสหาย
นู่นในกระดง
ระบักมาระบักมา
บอกเองเลย
สวัสดีครับอยู่กับจานฮิง
เราได้ยินเนาะ
อ๋อ
ครับจานจัดครับ เดี๋ยวต่อคลิป2ครับจะมาประกอบซีลครับผม ซีล
เดี๋ยวดักตู้จานยิง
ล้อหลัง
เจ๊เลย
ล้างลูกปืนยังลูกปืนตรงนั้น
ล้างแล้ว ยืดไว้
มาแล้ว ลุงกูกูช่วยละ เคาะเคาะเคาะ
ลืมทั้งวันลืมกันหน่อย หรือมันจะส่งท้ายฝน
นี่แหละมันส่งซ้ายอ๋อ
ใส่
ส่งท้าย
เจอกันอีกทีปีใหม่
ประมาณนั้นแหละ
คนได้ปลูกอ้อย
ฮะ
คนได้ปลูกอ้อย
นั่นแหละ
ปีไหมลิงครับ
ไอ้จำมือ
ฮะ เพลงปีใหม่
นี่ก็เรื่องปลูก
ចាំមិនទៅដល់ទៅតងលីងសើមទៅឯងអំពើបីតាន់ដេកចង់ឬដេកមកក៏សើមល
แล้วเดินนะกรอ
อ้อยเก็บ
អុយเก็บ
น่าจะได้ค่าเที่ยว7 ตันเนี่ย
เจ๊งสุดจัด
ตอมเจ๊งเลย
ลวอำเภอนู้นห้ามนำมาราคารถจรดราคารถเด้อ บ้านเนี่ย
มันที่บ้านผู้ใบตัน
นี่
3 ตันอ้อยแค่เสมอราคา แต่เขาให้ค่าเที่ยว7 ตัน
7 ตันเท่าไหร่
ขึ้นมาเรียงหนึ่ง
24เหลือครึ่งหนึ่งอยู่
1,400
เหลือก็เหลือครึ่งหนึ่งอยู่เจ้าของอ้อย
แต่รถต้มเพลไถดอนแต่พลีงเลย
ไม่เดี๋ยวพวกเกมกลับมาที่วิ่งสวนเลยที่ไปพักยาง ตอนละเด็กเติมเองต้องอยู่เลย
ไม่ก็ได้เดิมเอง
ก็เสริมเนาะตัวเอง
ก็ฝนตกพวกเกมกลับมาไง
อ๋อ
ตกตัวเองเฮ้ยแต่ตอมปรึก เอง
ใช่ เอ้ยงั้นแหละสนิทยัง
เราตะเกียบเลย
โอ้มันจะล้มไงวะ
ไม่ล้ม
ไปดิ พี่น้องนุ่นๆใจใจ
นี่นุ่นเต็มเลย
โอเคสุดแล้ว
งั้นเราเข้าอ่ะ
มีด้วย
เดี๋ยวลองมือ ลองติด
นี่ติดนี่
มาโผล่ติดมั้ย
เยอะอย่าง
ใส่เย็นสุด
ตัวหลังกระนองมุน
ปะยาง
ปะยางมุน
เอามาลงใส่กระทะ
นี่
อ๋อ เอาเคาะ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 
ต้น
ว
มีหน้าที่กำลังเด็ก
ไปกับพี่ใบ อ่ะพาลง
เออ
พันทำบุญ
เออ
เตรียมแล้ว
ทานจานจุยดอม เบะชื่อเย็บพี่ใบ
ตอนไหนวะซ้ำนี่เห็นดิซ้ำ
ทำเม่งเลยทำนี่เห็นดิ
เออ
ช่วงอันนี้
มัวแต่ช่วงน้องโจ้อันนี้เฮ้ยดิ
น้อยจบจู
เออไม่
อาจารย์บอกเก่าเป็นดิ้งเราจะบันเวทหมดเลย
หน่อย
ทำลิง
นี่ถ้ายกชาวลงได้นี่สองคนนี้ตื่น
ใจเย็น
นี่ว่าเลยรถตัวนี้ตัวเดียวเลยลงตัวเลยเราปล่อย
ใจเย็นแป๊บนึง
นี่รู้จะเลย
แต่อึ้งเลย วางโบเด้อจับเราด้วยจับเรา
จับใจเลื่อนนี่ใจเลื่อนนี่กันที่ เลื่อนเออกิบได้นะ เออเอาอะไรก่อน
ปืนใหญ่โอ้ เฟือง เมียนบ้ารอง
ปืนมุนจ้า
ไม่ลูกปืนมุน
ปืนนี้
เทไม่ได้ลูกปืนเอิมอยู่ไงนี่ใช่ เออนั่นแหละ เฮ้ยไม่ก็ไม่รวมเลย
เอ้าทำไมมันเอียงอ่ะ
เออ
เมียนนี่คุยเฮ้ย
เราเฮ้ย
บ่แม่งคุยไหม
นี่มันเนยเลือนี่
หน่วยลือ นี่จนมันเอง
เฮ้ยพี่จู
เอาเนื้อปืนสามตัวนะ
สอง
สามก็ข้างในตัวหนึ่ง อาจารย์คุณ
ไว้ใดเดี๋ยวให้ผมหยุดได้
เออพอแล้ว
แน่นอนนะเอาเบอร์ลูกปืนไว้ข้างใน
វាមានវាមានឲ្យលុកទៅវាចុះទៅយ៉ាងណាភ្លេចតែមានអានេះ
นี่ เหล็กปล้อง
นี่ครับของจัดอึ่งหรือละเมอเจยครับเวลาตอนเช้าจะประมาณนี้แหละ
อ๋อใช่
อันนี้ตอนหนาวครับ
ประมาณนี้
ตอนหนาวเองใช่เล็กกว่านี้นี่
จะตามแบบเพลงไหม
นี่เข้ารูนี่นะ
สวัสดีครับสวัสดี
ปรับลิงแม่ง
เฮ้ยอันนี้
เฮ้ย
อันไหนนอกไหน
ฝั่งนี้อยู่ข้างนอก
นี่มันกิเลสซีนะ
มุตมากเป็นองค์กราว
เฮ้ยแม่งยังแม่งขึ้น อ๋อกินได้
ใจเลย
ทำที่มันโจได้มั้ง เตะเตะไหนเตะไกลมาก
อันนี้
ดอมจ้ากี้ให้ปจูนดิ
เดี๋ยวนี้ทาจาระบีผม เดี๋ยวมันกิน เอาจาระบีเรียดินใส่
กัวนู่นเตะบานอาจจะรีเจง
นั่นแหละ
กัวไปห้าเลย
นี่แหละ
เดี๋ยวยังดอมเจงมัน
เห็นไหมมันจะมีเออเห็นไหม บ้าเลยนะ เอาจาระบีเรียบนี่ก่อนเตะ
ก็เลย
ก็ไม่ถ่าย
ไม่ทำไม
ทุกครั้งต้องถ่ายมัน
ไม่ทำไมไม่ถ่าย
มันหมดครับ ที่รวดจะมันหมด
เครียดเลย
เอาคนตกตกตกมันตก
ง่ายๆครับแต่ก็ไม่ยากหรอก
แล้วก็ไม่ง่ายหรอก ไม่ยากครับแต่ก็ไม่ง่ายครับ
เออง่ายๆแต่ก็ไม่ยาก ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ ก็ต้องมีพื้นฐานการเป็นช่างนิดนึงด้วยแหละ สำคัญที่สุดก็คือ ต้องจำครับถอดตัวไหนหลังตัวไหนก่อน
นะเอามาเนี่ยวิธี ตีเด้อได้ไหม พอ ต่อเข้าเลย
แสดงว่า
มันกินมากกว่าเดิมยังไง
ก็มันรวมไง
นั่นแหละ
ตอนเกมข้อออกนิดเดียว นี่มันก็ไปได้นี่แหละ
นี่ก็อัดเข้าไปคืนไปเลย
อัดไปเลย อ๋อเต็มรวดเลย
พอไม่อย่าอัดเยอะ
จะเต็มรวด
รวดหน้าตรวจ
มีจังสรวด
ล็อกครับตีล็อก ไม่ให้
เอาให้อยู่นะ
เกลียวคลายได้ อย่ามาค้างทิศ ต้องพี่ข้างบ้าน แต่สินมุมนั้น อยู่แล้วแค่นั้น
เมื่อเราแจงเรื่องนี้ขึ้นตัวละ
<laughs> อ๋อนี่ก็ประกอบครับ ยัดเข้าถือว่าเสร็จพิธี
ใครใครอยู่ตั้น
นี่ตอนเอาออกมันจะง่ายกว่านี้เนาะ
พื้น
ไม่ต้องเคาะเข้าจน
เอียงนี่
นะตีเยี่ยงหรอ โอเค ต่อเลยสุดยัง
นี่น่าจะเสมอนี่แหละ ถ้ามันโผล่กันมันก็ต้องชน
ใช่ อ๋อโอเคครับเรียบร้อย
มาทาง
โอ้
<laughs>
ดังจุ๊บก็ดีมากเลย ได้
กาว
การนู่นอ่ะ
นู่นปล่อยน้อง
ลังบกลังบก
เดี๋ยวทากาวก่อน เมื่อก่อนเขาไม่ทาครับเขาดมกัน
ทากาวเพลเยอร์ก่อน
เมื่อก่อนเขาไม่ทาเขาดม
จัดอึ้งหนักเลยครับ
ฮะ
จัดอึ้งหนักเลยครับ
เคยดมหรอก กาว
อ่ะทากาวแล้วครับ
กาวฟรีครับอย่าตกใจครับกาวฟรีครับ
กาวฟรี อันนี้อะไรลืมใส่หรือเปล่า ฮะ
เรียน
นี่
อ๋อเดี๋ยวโอ้ไม่ใช่นะ
อันนี้
ฟรีกาว
<laughs>
ต้องจะปิด
หนึ่งสองสามโอ้
มันเลยบอก
เห็นแต่อย่างนี้ลูกสองแล้วนะครับไม่ใช่ธรรมดา <laughs> เอาจานเฮงคนละครึ่ง
จานนี้โยอ่ะอันนี้ติดตอนไป
เอา ถ้าผมไปช่วยก็ไม่มีคนถ่ายนะ
คนช่วยนี้คนช่วยดู
อ่ะ เอา
ยังไง ลองไปเลย คอย เตียโบ ลองลุกขึ้น เออลุกไปเลย
เดี๋ยว
ที่เราย้อนลึกไปเลย
อันนี้ลึกในที่อังเกิด
มา ขอบคุณ ขอบคุณ
พอพรุ่ง วิลเอิน ติดได้
จานนี้
น่าวะ
นี่เมื่อปรุงนี่เกิดหลักนี่จังนี่นี่น็อตนี่ เออเนาะ แต่นี่ลึกเออเนาะ จังสั้นเลย
ลองดูเลย
เอาวิล
ผม
จังสั้นเลย
เลย
แหมเอาคันน็อตหนึ่งตัวก่อน
นี่
เป็นจังได
เอาเดี๋ยว
อ๋อ โอ้ย
รถใหญ่
เป็นเมนทมมวย
ก็ไม่ได้ท่องสุดเลย
หนูโม
มี17นะ
นี่ไง นี่17
เวียนดิ
เป็น
เดี๋ยวเอาถุงออกยังอ่ะ
เป็น
ยัง
เลยนะ ต้อง
ทำตกใจ
ถุงที่อุ่นน้ำมัน
ตรงนี้ เราก็น้ำมันเลยด่ะ
อับไว้ ถ้าไม่ทัก
ตะกี้จำบานเนอะ
ยกจกแต่วางอยู่เจงไว้
งานช้างเอางานอีกแล้ว
ฮะ
มูโรเดเจ
จะงัดเหรอเอาออกได้แล้วเอาถุงออกได้แล้ว
ดูเหรอ
ใครเป็นคนวางยา
หน้าท้องงามเอง โอ้โหโอ้เกือบไปแล้วครับ
นับเบอร์17กัน
นี่อยู่ทางนี้
เอาเบอร์17ให้หน่อย
เอาแก๊สด้วย
นะ
โอเคครับก็แค่นี้ก็ประกอบน็อตให้ครบก็ถือว่า เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็ไม่ยากหรอกครับ คนเดียวก็ทำได้ครับแต่นานหน่อย อ่ะโอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ